สวัสดีค่ะ มาเจอกับช่องพี่แสงแสงนะคะ ช่องพี่แสงแสงสาวโคราชค่ะ เอาบรรยากาศสวยๆมาฝากค่ะ ท้องฟ้าก็สวยๆนะคะ มองแล้วสบายตาค่ะ มองแล้วสบายตานะคะ ก็ฝนจะตกไหม มาลุ้นกันนะคะว่า ค่ำคืนนี้เย็นนี้ฝนจะตกไหม ฟ้าร้องแรงขนาดนี้นะคะ มาดูกันค่ะ
คน
บรรยากาศสวยๆมาฝากค่ะ ค่ะ บรรยากาศริมทางนะคะ ริมทางมาฝากค่ะ มองสุดลูกหูลูกตาก็จะเป็นสีเขียว สีขาวเป็นท้องฟ้านะคะ บรรยากาศสวยมากค่ะ ก็เอามาฝากเพื่อนๆนะคะ ก็พี่แสงก็ต้องขอฝากคลิปนี้ด้วยนะคะ เที่ยวชมบรรยากาศไปด้วยกันค่ะ ฝากช่องพี่แสงแสงสาวโคราชด้วยนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ